บัดนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสอง ที่ข้าพเจ้านางสาวภัทรวดี บารมีนำ เฟซบุ๊ก ภัทรวดี บารมีนำ รหัส สองหกเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิทะละมโนธานิปารมีหิจะทิสติ ยาวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคคาเมจรูเปคิริสิขารตเตจัตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตลุวนาควหาเน เคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสสเมยคคันทพนาคา ติชันตาสันติ สันติเกยังมุนิวรวจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกโลอยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังฉามิ ธัมมังสรณังฉามิ สังฆังสรณังฉามิ ทุติยปิพุทธังสรณังฉามิ ทุติยปิธัมมังสรณังฉามิ ทุติยปิสังฆังสรณังฉามิ ตติยปิพุทธังสรณังฉามิ ตติยปิธัมมังสรณังฉามิ ตติยปิสังฆังสรณังฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณมคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสโมสาริตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยญญาณยุตตคุณโยคะวะสัพปวตัง อัสสุมิตะ ยัมหิปิตเถวยถาติทันเทเอกังวินาตทิตาเลสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทสถังวินยูหิปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปรัพพนิยังเกสันจิสุทุวิทิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานังปุญญัตถิกานะมะสามุตตมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจนะมุขาสรนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมะ ละโสธนะสิทธิยาจะสาตุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสนังคมณียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปัสสันนจิตาตัฏฐานุปาทิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจัสทาปิสวัติโหตุโยเตทะธัมมวินายัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยะจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปาลิจิโตสุปสาธการโร บทที่แปดนะมะการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหะ มาลาปกะโถสามังพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานมามิโลกัสสะนาทัญจะ วินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะรัสสะธารีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปราทังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสมินตุสัทธัมมะเสนาสุขตานุโยลุโคโยโลกัสสะปปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตะธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีละทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตารัทัสสะรัตนตยสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตถุทยสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุกัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิพิตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกนังเทวนังเอตทโหเสยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกตาตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิพิตาหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันเกปัจเจคาถาภาเสยามติอตโคตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญญิตังวาพาหังภาษาเลยะปราภาษาลิตังวาพาหังสัมมินเฉยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตอปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิเทตวาเอกมันตังอัจฉังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวานิสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิตัตตปิโกสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารติวาเนตานิคาหิตวาอินทริยนิลขันติปฏิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคาถังอภาสิเชตวา ขีลังเจตวาปรีคัง อินทขีลังโอหัจเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนะเตคมิสันติอปยภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกยังปริปุริสติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุรินะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปิตาหนติถาคตังทัศนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปิตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปิตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนัตถาสาธุกังมนสิกโรถะภาสิสามิติเอวังพันเตติโข เตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตัทโวจะสีโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตถสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสันลีนาโลมะสังหาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสานมนาวิลาเพนโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลุทเวตโตอมตยิสัทธาสาวเก สารเนละเตเทวกยาพิกันตาเตวิชนะถาภิกขุเตจะตปะมะกลุงสวาพุทธศาสนาเตสามปาตุละหุยานังอมนุ อะมนุสานทัสนังอเปเกสตะมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิทิสาสัพพาพุตาหงตัญจสัพพังอภิญญยะภวะขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชนะถาภิกโวเยวหังกิตยิสมิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังชะตะ ชะสหัสสาเหมวตายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกมุงคุณังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงคุณังสมิติวนังอิจิเตโสราสสหัสสายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงคุณังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงคุณังสมิติวนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนังพินโยนังสตตสหัสสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโลราชาคหิโกสุภคสมิติวนังปุริมันจัตทิสังราชาทัตตะละโถภสาสติคันธพานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพัฒนังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเรตปสาสติยะขานังทิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัทิสังทัตตะละโถทักขิณวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโลเตมหาราชาสมันตาจุโลทิสาทันทรมนาจังสุวเนกปิโรทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจนิกาสถามายากุเตนทุเวเกทุวิภูจะ วิภูโตสหะจันทนูกัมมสิโถจกินุมันทุนิมันทุจัปปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจมัตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโลสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหรัทุพิ โมทมานาภิกมุงคุณังสมติงวนังอาตาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตชกากัมพลัสสะตลาอาคูปยาคาสหยทิพิยามุนาทัตตะลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคสุภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายถาเตวนมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสานามังอภยตทานาคาราชานมาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันหหิวัจหิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสรณามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังสุราสิตาพาตโลวสาวเสติทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราฐานะเวคสาเวปจิตติสุจิติจาปหารโทนมุจิสหะสตัญจาปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวา พลิงเสนางลาหุพุทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุณังสมิติงวนังอโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงภิกุณังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมคูปรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมคูปรกิตานักขัตเนนักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมัทวราหกาวสุนางวสโวเสโถสักโคปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงคุณังสมิติวนังอัตคูสหภูเทวาชรามกิสกาลิวะอธิตกาจโรจาจะอุมาปุพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเลยะรุจิราคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกามุงคุณังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสตมาอิคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัตคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุณังสมิติวนังสุกากลุมหาลุนาอาคู เวคณสาสหะโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทวาวิจักนาสทามัตตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกมุงภิกุณังสมิติวนังเขมิยาชิตายามากัตกายสัสสิโนสัมพิตกาลมัสเสถาโชตินามาจะอาวสานิมมานรติโนอาคูอัตถคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนะนัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกมุงคุณังสมิติวนังสันเถเตเทวนิกยาสัพเพนะนัตวิโนนามันวิเอนะอาคัจฉุงเยจันเยสัสสาสหะปวุทธชาติมังขีลังโอคาตินมานาสวังทะเขโมคตรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุภามาปรมัตโตจัปปุตตปิทิมโตสหสนสนังกุมารติโสจะโสปะคาสมิติวนังสหัสมพัมมโลกานังมหาพัมมพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวัสติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมะละเสนาภิกมิปัญจะกันหสะมันทยังเอถะกันหสะพัทธะละเคนะพัทธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคธนยันโตชวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสัญญังวเสตัญจะสัพพังอภิญญาววะขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสเนละเต มารเสนาภิกตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกลุงสวาพุทธศาสนัง วีตะคะลาเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหปุตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปฏิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลุตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจักตะปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลุตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโต สุภาสิตาจายาวาจาเอตมังคลุตมัง มาตาปิตุอุปทานังปุตตทารัสสะสังคโห อนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลุตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกานันจะสังคโห อนาวชานิกัมมานิเอตมังคลุตมัง อรติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลุตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตมังคลุตมัง ขันติจะโสวะจัสสตามะนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมัสสากัจฉาเอตมังคลุตมังตะโปจะพัมมจริยัญจะอริยสัจจานัทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลุตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมังเอตมังคลุตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพะ สัพพัทธมะปราชิตา สัพพทโสถิงคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจจนะสุวัติโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐาสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภารานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปปยุตตามนาสาทัพเหนะนิกามิโนโคตมสาสะนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะลัทธามุทานิพุติงพุนชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัพพวังวิรัตจิตตายะติเกภวสมิงเตขีนาพีชาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะโปสสะนิจัง สัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปะชิตังกายิลาตถารุปัสสะชตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตปุตสูตรภา ภาสิตะมิทังเตนะภควตาชนะตา ปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุเหเมมา อนุสะเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิริยายมาปะตะกสัมปทานเนนะมาตะกเหตุมานะยะคะเหนะมาอากาละปริวิตะเกนะมาทิฏฐินัชชานขันติยามาภัพพลูปตายมา สะมโนโนครุยะธาตุเมเหอัตนาวะ ยะชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตา อิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหยยาถะยะธาตุเห อัตนาวะชาเนยยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสันถาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุป เนยสูตรอุปนิยติชีวิตตปมายุงชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปคมาโนปุญญานิกยิลาถะสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตตปมายังชลูปนิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมะละเนเปคมาโนโลกามิสัง ปะชาเหสันติเปโขโยธากายนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวิมาโนปกาโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุติโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพิติทุกเขเอสัมมโขวิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพิติทุกเขเอสัมมโขวิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพิติทุกเขเอสัมมโขวิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกฐานนะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมทวีตังคันเหยะอามันนกังพาหุงเวสรนังยันติภัปปตานิวนานิจะอารามะลุขะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรมุตตมังเนตังสันนมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสาจะอติกมังอริยัญจะอัจฉังคิกังทุกขูปสะมะคามินังเอตังโขรัตนังเขมังเอตังสรมุตตมังเอตังสารมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอตีตังนาวาขเมยะนปติกังอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมามาถึง ยะถาตีตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่มาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสติอสังหิรังสังกุปังตังวิธามะนูพรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาเปงอโห รัตตมะตันทิตังตังเวภัททะพระเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหปัจเจเวคณาปาฐะชราธัมมุมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมมุมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะ ธัมมุมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสโตหิกัมมัทยโทกัมมยุนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปากะ ปาปะกังวาตัสสะทายาทาภาวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจเจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา พยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิสัมปทังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตนันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานาคาถา หันธมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหาวราสินี ถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะพระวันตุปุชิตาโสถิงกโลเตธาวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุตาภวันตุเต ชลาพุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรุตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุธิงสัมปาปุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบ บทสวดสัพปปฏิทานะคาถา หันธรรมยังปฏิทานะคาถาโยพนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภคิโนโหนตุ สัตตานันตปมานกา เยปิยาคุณาวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจายะทิฏฐาวาอัญเย มัชฌตะเวริโน สัตตาติฉันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโย นิกา ปเจกัจจะตุโวกาลาสังสรันตาภวะภเว ยาตังเยปฏิทานังเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติ เทวาเตสังนิเวทยุง มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสตตาสทาหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมปทันจะปปปนตุเตสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญ ทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ